สนับสนุนโดยน้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอย สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับแคนในรายการนอกรอบครับคุณผู้ชมครับน้าหมูพงเทพกระโดนชำนาญศิลปินเพลงเพื่อชีวิตแถวหน้าของเมืองไทยที่โดยส่วนใหญ่เพลงของเขามักจะมีเบื้องหลังมาจากสิ่งที่น้าหมูเคยประสบพบเจอมาก่อนและเพลงก็โด่งดังกลายเป็นที่ชื่นชอบของใครหลายๆคนอย่างเช่นเพลงตังเกครับล่าสุดน้าหมูกำลังจะมีคอนเสิร์ตหนึ่งเก้าหกสิบคอนเสิร์ตที่จะนำเรื่องราวประสบการณ์ทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังบนถนนสายดนตรีที่ยาวนานและยิ่งใหญ่มาร้อยบรรเลงในแบบฉบับของคนพูดเพลงช่วงหน้าครับเราจะกลับมานอกรอบกับน้าหมูพงเทพถึงเรื่องนี้กันครับ
ปีนี้ผมอายุหกสิบวัยเกษียณนะก็ยอมรับว่าเกษียณได้ในในเรื่องบางเรื่องแต่เรื่องเพลงเนี่ยน่าจะเป็นอีกก้าวหนึ่งที่จะก้าวได้อีกแล้วรู้สึกว่าการฟังของทุกคนมันมีความหมายต่อต่อการเป็นอาชีพร้องเพลงของผม
สนับสนุนโดยบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนยังอยู่กับแคนในรายการนอกรอบครับคุณผู้ชมครับคอนเสิร์ตหนึ่งเก้าหกสิบเป็นคอนเสิร์ตที่ฉลองในวาระที่น้าหมูพงเทพกระโดนชำนาญมีอายุเข้าหกสิบปีครับด้วยแบบฉบับการเล่นคอนเสิร์ตแบบคนพูดเพลงที่น้าหมูมักจะหยิบยกเรื่องราวของคนสิ่งแวดล้อมและสังคมมาเล่าสลับกับการร้องเพลงวันนี้ครับเราจะพาไปนอกรอบกับน้าหมูพงเทพกระโดนชำนาญถึงคอนเสิร์ตหนึ่งเก้าหกสิบที่กำลังจะเกิดขึ้นครับ
ปีนี้ผมอายุหกสิบ หกสิบปีนี่ส่วนมากทั้งทั้งโลกเขาก็ถือว่าเป็นวัยเกษียณนะผมก็ก็ยอมรับว่าเกษียณได้แต่ในในเรื่องบางเรื่อง แต่เรื่องเพลงเนี่ยน่าจะเป็นอีกก้าวหนึ่งที่จะก้าวได้อีกแล้วรู้สึกว่าการฟังของทุกคนมันมีความหมายต่อต่อการเป็นอาชีพร้องเพลงของผมเลยถือว่าหกสิบปีเกษียณอายุตามตามโลกมนุษย์ที่เขาทำกันแล้วก็ขอก้าวอีกก้าวหนึ่งเริ่มใหม่ หนึ่งเก้าของอายุหกสิบนั่นคือที่มาของหนึ่งเก้าหกสิบนะครับ
ฉันยังคงร้องเพลงไปเรื่อยจะปวดจะไม่สู้ฝ่าฟันเพื่อวันฝันไป
และด้วยต้นทุนในบทเพลงต่างๆของน้าหมูพงเทพที่มีมากมายทำให้ในคอนเสิร์ตครั้งนี้จะเต็มไปด้วยเรื่องราวบันดาลใจที่ทำให้เกิดเพลงต่างๆถูกหยิบยกขึ้นมาร้อยบรรเลงในแบบฉบับของคนพูดเพลง
มอเตอร์ไซค์เราเช่นเก่าเก่าใครเราจะคิดว่ามันวิ่งได้เป็นยังไงไล่ใบขับขี่บอกในสีว่าต้นเป็นยังไงตอนนั้นเรียกคาราบาวไปตามตามวงคาราบาวไปก็พาก็ไปขึ้นดอยไปเจอไอ้เราผมไปเจอเราเช้งที่มีชื่อไอ้เราเช้งมอเตอร์ไซค์ข้างๆเนี่ยเพราะว่าอะไรมันมันเป็นบ้าอะไรไม่รู้วิ่งเกียร์หนึ่งเกียร์เดียวเลย พอติดไฟแดงตำรวจก็บอกดังหนวกหูชาวบ้านมึงเปลี่ยนเกียร์บ้างมาได้ยังไงมันมีตั้งหลายเกียร์น่ะโอ้ คุณตำรวจนอกคุณน่าจะว่าเฮาจะเป็นคนประหยัดนอกเฮาจะให้มันเสียทีละเกียร์
เล่นเพลงไปเพลงหนึ่งก็คุยคุยไปเล่นไปเออคนรู้สึกว่าเออมันเข้าท่าดีก็เป็นเอกลักษณ์ว่าร้องเพลงต้องมีเรื่องเล่านะทั้งตลกบ้างเรื่องเศร้าบ้างผมจะเน้น subject เล็กๆเอามาประติดประต่อแล้วก็สร้างสีสันตัวละครเพิ่มนิดหน่อยแต่บนมูลฐานของความเป็นจริง อย่างตังเกอย่างเงี้ยตังเกผมก็ ไปเล่นดนตรีเสร็จก็จะไปเที่ยวปากน้ำปราณก็เจอเรือตังเกเต็มเลยเฮ้ยแต่ได้ยินเสียงภาษาอีสานก็ได้แรงบันดาลใจว่าเออคนคนอีสานเนี่ยมันต้องเป็นทุกอาชีพไม่งั้นอดตาย
สันเกิดอยู่แดนอีสานถิ่นกระดานที่เขาดูหมิ่นดูแคลนกี่ร้อนกี่หนาวกี่หมื่นร้าวรานไม่เคยสถานทุกเส้นทาง
เที่ยวนี้ก็จะคัดเพลงมาเล่นเยอะๆแล้วเพลงอีกหลายเพลงที่ผมผมเขียนมาตั้งหลายปีมายังไม่เคยเล่นก็มีแล้วก็จะชวนเพื่อนๆผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคยดึงผมเข้ามาในวงการหรือช่วยเหลือเจือจานกันบ้างมาร้องเพลงให้ฟังด้วยยังไงเสียก็เชิญไปรับการคารวะจากผมที่สกาล่าวันที่สองที่สาม พฤศจิกายนนะครับ
วันนี้หมดเวลาของรายการนอกรอบแล้วครับพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ